ก็ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะ มาเจอกับผมอีกเช่นเคยในช่องตกกับตาล Street Fishing นะครับ วันนี้ก็ มาอยู่ที่บ่อเจเจนะครับ มาตกกระพงบุฟเฟ่นะที่เจเจนะครับ ก็ปกติก็มาบ่อยนะแต่ส่วนมากจะเข้าบ่อตกเล่นนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาเข้า บ่อบุฟเฟ่นะ เป็นเป็นปลาตันนะครับ ค่าคันแค่พันเดียวเองนะ ก็เดี๋ยวลองดูบรรยากาศบ่อครับวันนี้คนเยอะมากแน่นมากๆนะต้องมีเกือบเกือบร้อยคนนะครับเดี๋ยวลองดู
เก็บแล้ว
นี่ครับ โอ้ฝั่งนู้นนี่แน่นเลยไม่มีที่ลงเลยนะ ตรงนี้ก็มีท้ายบ่อนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับวันนี้ว่าจะเป็นยังไงผลงานนะ ได้สักหกเจ็ดตัวเลยผมก็พอใจแล้วนะ
อาทิตย์เดียว
ได้เอามาสนุกนะครับ ก็เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กัน ว่าเราอุปกรณ์อะไรกันมาบ้างน้ำเช้านะครับไปเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กัน
กาวเจลว่ะ
เตรียมไว้เรียบร้อยนะ น้ำเช้าผมเตรียมไว้สิบสองหัวนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ เผื่อนะครับ มันอุบิเหตุนะผมก็จะต่อเป็นอ่าไอ้นี่ไว้นะอ่าเขาเรียกว่าสลิงอ่อนนะครับ แล้วก็เอาโฟมมาใส่เพราะว่าคนมันเยอะนะ กลัวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาพันกันนะนะส่วนคันน้ำเช้านี่ก็มาสองคันนะครับ คันแรกก็จะเป็นบาร์แน็กไลท์วิชั่นนะครับ นะคัน spin นะรอกเวียดเบอร์สองพันห้านะครับ สาย หนึ่งจุดห้า นะช็อคสี่สิบนะครับผม ส่วนคันที่สองนะก็จะเป็นสตีทเอนะชุดสตีทเอนะครับคันเดี๋ยวจะใช้ชุดนี้ก่อนเลยนะครับ คันสิบสองยี่สิบนะครับ เพราะว่าคนมันเยอะนะ เราต้องรีบจบเกมให้ไวนะครับนะ ก็เป็น พี อี สองนะครับช็อคสี่สิบเหมือนกันนะ ส่วนคันเก็บวันนี้มาสองคันนะครับ ก็อันนี้เล่นหัวเล็กๆกระดี่จิ๋วๆก็จะเป็นชุดนี้นะครับ วีลอสนะ นีโอนะครับสองขีดสี่นะครับ แล้วก็รอกเวียด สองศูนย์สี่นะ แล้วก็ พี อี ศูนย์จุดแปดนะช็อคหน้าสิบหกปอนด์นะครับ ส่วนชุดเคาะนะครับ ชุดเคาะก็จะเป็นชุดนี้ นะครับ เคาะเขี่ยได้นะครับ เป็นเอ่อสกายเลนะครับสตีทนะหกสิบหกฟูลไอไอห้าสิบสองนะครับ แล้วก็รอกเป็น Alpha Air ที ดับเบิลยู ตัวใหม่นะครับ ก็ไม่ใหม่แล้วมันเก่าแล้วล่ะ ใส่ พี อี หนึ่งมาช็อคยี่สิบนะครับ ชุดนี้ก็เดี๋ยวเอาไปเล่นพวกเคาะนะหัวใหญ่ๆหน่อยนะครับปากอก็พอได้นะ ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเวลาอย่างเดียวนะครับ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้สภาพอากาศยี่สิบองศานะ ช่วงนี้มันมันเข้าหน้าหนาวมาหลายวันนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ตอนนี้ก็ คนเยอะนะครับคนเยอะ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 มากนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวที่จะลุยกันครับเดี๋ยวรอถึงเวลาแปดโมงแล้วก็ลุยกันเลย เราสมาชิกร้อยหนึ่งนะครับในเห็นเขาบอกว่าในรอบกี่ปีนะยี่สิบปีแล้วทำบ่อมาเขาว่าเจ้าของบ่อนาพนม นะนาพนมไลฟ์สดแล้วกำลังเริ่มครับ
ไม่เคยถึงร้อยเก้าสิบเก้าเยอะสุดบ่อ บ่อเอปีใหม่ ครับ
ครับตีเลย โทษครับ อุ้ยหลุดเย็ดเค หลุดไปแล้วครับตัวหนึ่ง หลุดไปครับ
ยังไงเจ๊ ไอ้น้องจัดสองไม้เลยสองทีสองไม้เลย
โทษนะครับ โทษนะครับ โอเค เหยียบได้เหยียบเลยนะครับทำเช้า
งานอยู่แต่ไม่โดน
น้ำเช้าเหยียบได้เหยียบเลยนะครับ หลุดไปตัวนึงแล้วนะเมื่อกี้ อุ้ยปลาขึ้นเดือดแล้วนะ กลางบ่อขึ้นดีมากครับ
อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
เอา
คือยังไง
แต่เบ็ดเกี่ยวอยู่ในรูนี้นะครับ ว่าจะเกี่ยวจนได้
ปีนี้มันไม่เอาอะไรเลย
ยังไม่โดนเหมือนกันแหละ
เออ
ยังไม่โดนเหมือนกันแหละ
มาที่สี่นะครับ เมื่อกี้หลุดก็เสียดายนะโหกัดน่าคนแรกของบ่อเลย
ไกลหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวขึ้นตูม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 
เออโอ้ยพี่ทำแล้ว
มาโทษครับโทษครับขอโทษครับพี่
ยังไม่โดนกัดเลย เออเนี่ยก็บอกก็อยู่หัวบ่อ
หัวบ่อเดือดอยู่นะครับท้ายบ่อเงียบๆนะ
ก็บอกแล้วคนละหกไม้อ่ะ
ตอดไปทีไม่โดน
คนละหกไม้อ่ะ
สงสัยต้องล้วงนะครับเดี๋ยวเราล้วงเข้าไปลึกๆหน่อย เกี่ยวกันแล้วนะครับ คนมันเยอะนะ
คนละหกไม้
คืออะไร นี่มันปลาตันนะเว้ย
เออนี่ปลาตันนะไม่ใช่ปลาร้อยแล้วนะยักษ์ยังไงกันเนี่ยเราอะ
มาแล้วตัวที่สอง
ยังไงกันเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย ซ้ายขวาซ้ายขวานี่ยังไง
ตัวที่สองนะครับ โอ้ย เหยียบเข้าไปเลย
ไปกันคนละสอง
ได้เหรอ
อะไรวะกัด กัดไปก็ไม่อยู่
เอ้ยเพิ่งจะโดน เป็นไปได้ยังไง
เออ
กลางบ่อขึ้นเดือดมากนะ
เป็นไปได้ยังไงเจ๊
ก็นั่นน่ะดิ
ไม่ได้ยังไงผมไม่โดนอ่ะงงมากเลย
ดันกินลึกด้วย
โดนก็ไม่อยู่
พี่น้อยโดนอีกแล้ว ป่าน้อยโดนอีกแล้ว
ยังไม่โดนเลย ยังไม่โดนเลย
ตกปลานะครับ
ไม่โดนเลยเนี่ย ตกได้เท่าไหร่จะเอาไปได้ไง
มาดูดิ
ปลามันกินลอยๆหรือเปล่านะ นี่กินลอยๆจริงด้วย โทษครับ
ผมไม่ทันแล้วผมไม่ได้เลย แค่เกี่ยวอย่างเดียว
ตัวที่สามมาปลามันกินลอยๆนะ เฮ้ยอย่าดิ้นดิ เฮ้ยเบาดิเดี๋ยวไปโดนนี่
เกี่ยวผมเจ๊ใจเย็น
กอเลยนะครับปลามันกินลอยๆนะ
เอาไปแล้วนะ
ไม่กินจมเยอะนะครับ
น้ำมันยังไม่โดนเลย ผมยังไม่โดนเลยพี่น้อง
โยอะไรเนี่ย เฮ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่
ตัวนี้ยังไม่โดนเลย
ปลาใหญ่
ผมงงมากเลยยังไม่โดนเลยป่า
ใจเย็นใจเย็นปลา
ดูดิมันได้สี่ตัวห้าตัวแล้ว
เอาสะดุ้งเอาซ้ายขวา
โดนโทษนะครับ
โทษครับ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 ปลาขวา โทษครับ
เฮ้ย
ตัวที่สี่
โอ้รอดูอยู่นะนี่เจ๊โหมาใหญ่เลยทีนี้ นี่ครับนี่ครับสี่แล้วเร็วเร็วติดเครื่อง
สี่แล้วครับ
โอ้ไปสวยสวยเลยสี่ตัว เจ๊มาแล้วระยักเร็ว
มันกินลอยๆนะครับ
โอ้โหเจ๊เล่นคัดปลางี้เนี่ยไม่เอาตัวเล็กเนี่ย
มันกินลอยๆนะมันไม่กิน ไม่กินใต้น้ำเลยนะครับกินลอยๆอยู่เลย ลงเสร็จกอเลยนะ
ตกปลาไม่โดนเลยวันนี้งงมากเลย
นะลงเสร็จกอได้เลยนะครับ
เพิ่งได้สองตัว
ปลาปลาตันอะไรวะ
เพิ่งได้สองตัว
ลงเสร็จกอเลยนะ
ไปเลยไปเลย
ใจเย็นนะใจเย็น
โทษนะครับ
ใจเย็นเอากลางๆอย่ารีบเกินไป
ถ้าไม่หลุดตัวแรกก็ห้าตัวเข้าไปแล้วนะครับ
แต่มันคนเยอะจริงๆ เยอะเกินอ่ะ เหมือนแข่งเลยอ่ะ
น้อยโดนอีกแล้ว
หลุดไปตัวนะครับ กัดไปห้าได้สี่นะ โอเค เดี๋ยวลองมาไล่เก็บดูครับว่าจะเป็นยังไง
จ้างรวมลงเจ๊ ผมได้ตัวเดียว
เป็นไปได้ยังไง
ไปครับ เดี๋ยวเปลี่ยนหัวเล็กเก็บปลาครับอุ้ย เดี๋ยวน้ำเช้าผมติดมาที่ตัวนะ เดี๋ยวเรามากอเก็บกันดูครับ เริ่มด้วย สี สีนี้ก่อนเลยนะครับ หัวห้านะครับ กอหัวห้าก่อนเลย ลองดูว่าจะเป็นไงนะครับ กอไปเลยนะ กอดึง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 ไปเลยนะครับ
ผมถึงเป้าเลยนะ
ต้องตกสักสี่คนพอดี
โอ้ถ้าสี่สิบคนก็บันเทิงครับ ข้างละยี่สิบใช่ไหม เก็บปลา
กอไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปหยุดกอนะกอเข้าไปเรื่อยๆนะ เราต้องกอหน่อย
รู้สึกข้างหลังเนี่ยเงียบหมดเลยนะ
ปลาเก็บปลา
นี่ไง โดนครับ โดน โดน ปากกอ ปากกอครับปากกอ ปากกอ ปากกอ ปากกออุ้ยสวิงไม่มีด้วย พี่ โทษนะพี่นะ มาครับ ตัวที่ห้านะ ปากกอนะครับ นี่ เข้า นี่พอดีแล้วกอไปครับไม่หยุดจะหยุดกอนะ หัวขวา จิกห้ากรัมนะครับปลายางหัวจิกห้ากรัม เคาะปักกันดูครับลองเคาะปักกันดู
น้องโอนั่งอยู่ข้างป๋าเลยป๋าก็เอาก็เอาอะไรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวไปหาป๋าก่อนเว้ย
โอ้ยลื่น
นั่งตักเลย เจ๊นั่งตักเลย มาให้เรียบร้อยนะ
น่าสิบแล้วเหรอ เฮ้ยเอาอีกตัว
เคาะปักเอาครับลองดู
ตัวพอนะ อีกตัวแล้วพอเลยนะ
โดนครับ โดน ดีคอนแทค ดีคอนแทคครับ
อืมยังไม่ตีเลย
โทษครับโทษครับ โอ้ยมีสวิงไหมเนี่ย ไม่ต้องละไม่ต้องสวิงละอุ้ย ดีคอนแทคครับผม เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด อุ้ย ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ กัดดีคอนแทคนะครับ ดีคอนแทคพี่ ดีคอนแทค กัดดีคอนแทคนะครับนี่ตัวที่หกมาแล้วนะ สี สามสิบสามนะครับนี่นะ ลองดูครับ อุ้ย เข้าปลายปากแล้วตัวสุดท้ายพอดีนะครับโอเคมีต่อครับ ลองดูครับหากันต่อนะกับดีคอนแทคนะครับ
คุณจะรถอยู่ที่ไหน แล้วก็เอาคันตกกุ้งมาให้ลุงนั้นไหม
อุ้ยพี่นี่มันกินอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ไหม
เออเนี่ยมันตามมานะ เหยื่อพี่จะยกอยู่แล้วเมื่อกี้
เอาเหรอ เอาผมก็เลยปลา
ของใครของพี่เขาเหรออ๋อนูนึกว่าตามมากัดข้างบน ดีมันยังแปะได้นะพี่ที่ตลิ่ง
แปะไม่อันตราย
อืม ไอผมคันหักก็ลากแปะเลยแหละ ในคันดอน ลากมาแปะแม่งกระโดดปุ๊บแปะหักเลยงงเลย <laughs> คันบ้างบาง
คันเป็นรอยเปล่าไม่มีรอย
ใช้สองครั้งกันพี่ซื้อมือหนึ่ง ใช่ ผมงงเลย แต่พอมาต่อ solid กลับกลายเป็นเหนียวเลยนี่งัดแบบไม่กลัวหักไม่มันก็ไม่หัก
ต่อ solid อะ
ผมต่อ solid เลยพี่มันหักเยอะหักเนี่ยพี่ไกด์ตัวที่สามอะ นี่ไงโดนแล้วดีคอนแทคครับ อืม ดีคอนแทคครับผม
หวานหน่อย
อุ้ยหลุดเย็ดเค
กำลังจะช้อนให้เลย
อืม พี่ตาเบ็ดหัก
ฮะ เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ
ผมเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนข้างหลังข้างหน้าไม่ได้เปลี่ยน
นะ เปลี่ยนเลย
อืม ตาเบ็ดหักครับโอ้โห
สเปคไม่ใช่แล้ว
เสียดายดีคอยด้วยนะพี่
มันดีคอยบางทีมันไม่ใช่ว่า
โอ้
เกรดมันนะบางทีเล็บมัน
อืม เดี๋ยวเรามากอปลายางกันนะครับ หัวกี่หัวอะไรพี่ อะไรพี่ กอปลายาง ปลายางหัวสามจุดห้านะ นี่ครับ เลมอนนะ
อะไร
กอปลายางนะครับ
ทิ้งเหยื่อทำไม
โต้นะปลายางอีโต้ ลองดูครับว่าจะเป็นไงเดี๋ยวลองกอกันดู โอ้โหเย็ดเค หลุดนะครับ เสียดายนะ เดี๋ยวกอใหม่นะลองดู
ไม่เต็ม
ไม่เต็มพี่
ตกเอา
ตกใจอะนั่งเผลอๆแม่งกัด วัดแม่งเลย น่าจะสิบบวกทุกคนแล้วมั้งพี่
โอ้ยตรงพี่ป๊อปน่าจะยี่สิบ
อืม
ตรงนู้นเยอะจัด
นี่มันได้หกตัวเองโอ้อะไรกับไม่รู้
อะไรวะ แนบอีกแล้ว
แงบแบบ
ตกไม่โดน มันตกไม่โดน กอไว้ สามรอบเลยเนี่ย
นี่ไงโดนแล้ว
ตามไป
โดนแล้ว
จับเด็กน้อย
โทษครับ
ตัวนี้เนี่ยแนบเนี่ยเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวลุดลุด โดนแล้วโดนแล้ว เชียร์ก่อนตั้งนานเว้ยโดน เอ้ย
โอ้เป็นยังไง เราต้องเดินถอยหลังไป
ลงมาพี่
ต้องเดินถอยหลัง
ติดแก้ว
เดินถอยหลังไป ต้องเดินถอยหลังไป
พี่ โอ้โหไปไหนล่ะไอ้ทิศ เดี๋ยวขาด
ไปไหนอ่ะ
อยู่ไหนวะเนี่ย ไปดูแล้วพี่ โทษครับปลาขวา
ตัวบอเลย
โทษครับปลาขวา
เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว
เอ้ยเบาเบา เดี๋ยวขาดพี่ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่
ปลาเข้าฝูงแล้ว ปลาเข้าปลาเข้า
พี่ยังสวิง
ได้ได้ <laughs> วุ่นวายอะไรวะเนี่ย วางก่อนวางก่อน
น้ำเดือด
ถึงพี่
เออแล้วมันไม่หลุดไง
เอ้าไอ้เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยวหลุดนะเดี๋ยว
จริงเนี่ยน้ำมาหลอกกันนะหลอกกันนะ
โอเคครับมาแล้ว ตัวที่เจ็ดโอ้โหก็จะมานะ ปลากอนะครับ นี่ นี่นะปลากอ เข้าไปเต็มปากเลย โอ้ย
โทษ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 ตี
ไม่เป็นไรพี่ไม่โดนผมหมายถึงไอ้นี่ปลามสะบัด เข้าแบบ เข้าแบบลึก สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ปลาเอ่อ เงียบไปแล้วนะพอดี ตอนนี้ก็บ่ายบ่ายสองแล้วนะครับปลาไม่ค่อยขึ้นละขึ้นช้าแล้วครับ ส่วนมากวันนี้ก็จะเป็นปลากอทั้งนั้นเลยนะที่คนได้กันก็จะเป็นปลากอนะครับ ส่วนใหญ่ปลากอทั้งนั้นเลยนะครับผมผมได้เจ็ดตัวนะครับก็หลุดไปสองนะไม่งั้นก็จะเป็นเก้าแล้วครับจริงๆวันนี้ตั้งเป้าไว้สิบตัวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่ายังไม่ complete นะภารกิจเรายังไม่ complete นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาหาโอกาสลุยใหม่นะ กับวันนี้กับปลาร้อยปลาพัน ปลาหนึ่งตันนะครับโอ้โหคนหนึ่งร้อยคนนะเยอะมากนะถือว่าเยอะมากๆนะ มีเวลาอีกสัก เกือบเกือบสามชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวลองหาเพิ่มกันดูนะครับเผื่อจะโดนเพิ่มนะ ก็ปลาเจ็ดตัวกี้ขายเรียบร้อยแล้วครับไปเลยเราลองหาตัวกันต่อตอนนี้ จะห้าโมงแล้วนะสงสัยจะต้อง จบ เท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาแก้ตัวใหม่นะครับที่บ่อนี้นะก็จะมาเป็นพวกปลาสามร้อยโลบ้างอะไรเงี้ยถ้ามีแมตช์ปลาตันแล้วผมว่างก็อาจจะมานะครับ นะ ก็ถือวันนี้โดยรวมวันนี้ปลากัดดีนะครับแต่ว่าจะกัดดีเป็นโซนนู้นนะโซนหัวบ่อนะครับครึ่งหนึ่งของบ่อเลยนะจะไปทางนู้นนะ กัดดีมากนะครับ นะไม่มีที่ลงเลยนะครับเช้ามาผมถามบอกมาตั้งแต่ตีห้าเนี่ยตีห้ามาตรงนู้นก็เต็มนะครับ ดีมามาขอเบียดตรงนี้ได้หน่อยนะครับ ก็วันนี้ผลรวมวันนี้ก็เป็นเจ็ดแต้มนะครับแล้วก็หลุดไปสองตัวนะวันนี้ ถ้ามันหลุดก็เป็นเก้านะจริงๆวันนี้ผมตั้งเป้าไว้สิบตัวนะครับเพราะว่าผมผมรู้อยู่แล้วว่าวันนี้คนเยอะแน่นะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ มาตกปลาผมก็ได้ก็ได้นะไม่ ได้น้อยก็ได้น้อยนะได้เยอะก็ได้เยอะก็ดีนะครับ นี่ก็ ถือเป็นแมตช์ส่งท้ายปีนะวันนี้มันวันที่ยี่สิบกว่านะครับยี่สิบสี่นะเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะลงหลังปีใหม่เลยนะครับ
ของเราก็เสมอตัวนะ
คลิปนี้น่าจะลงหลังปีใหม่เลยนะครับ อากาศดีมากนะวันนี้เป็นวันที่อากาศหนาวมาสามสี่วันติดนะสามวันติดนะครับ วันนี้ตกปลาไม่มีเหงื่อเลยนะ อากาศดีสุดๆนะครับวันนี้ เสียดายตัวที่คอปักนะครับคอปักหลุดไปวันนี้ตาเบ็ดมันมันหักนะตาเบ็ดน่าจะเก่าอะครับพอดีผมเปลี่ยนมาใส่เหยื่อนะ ตอนแรกหักตัวหลังก่อนนะแล้วก็มา หักตัวหน้าไอ้หักตัวหลังก็คือได้ปลาหักตัวหน้าคือปลาหลุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเก็บของนะครับเดินทาง กลับบ้านกันนะเพราะนี่ก็จะห้าโมงแล้วก็ไปถึงบ้านก็ตีไปชั่วโมงหนึ่งกลมๆนะครับนะไหนจะเผื่อรถตรงรถติดอีกนะ พอทางออกปอดเจเจนะครับไปเจอไฟแดงที่ผมจะขึ้นทางด่วนเนี่ยรถมันติด นะ มาอีกแน่นอนครับเจเจนะวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของ อ่าที่ผมมาบุฟเฟ่เจเจนะปกติก็มันจะตกเล่นนะครับ นะ วันนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องไปยืนตรงไหนอะไรยังไงนะแต่รอบหน้ามาก็ ต้องให้มันดีหน่อยครับเพราะว่า ผมว่านะหัวบ่อมันขึ้นดีนะคนคนเขามาตกบ่อยเขาน่าจะรู้นะเพราะเลยเขาเลยไปกองกันหัวบ่อหมดนะ ท้ายบ่อคนไม่ค่อยเยอะนะครับนิดเดียว ท้ายบ่อคนน้อยนะ แต่ก็ยังถือว่าเยอะครับเพราะว่าวันนี้มัน คนมันหนึ่งร้อยคนนะครับนะ หนึ่งร้อยคนอะปลาตันหนึ่งร้อยคนก็เฉลี่ยแบบ โง่ๆก็คนละสิบตัวแต่บางคนได้ยี่สิบ ยี่สิบนิดๆอะไรเงี้ยสิบห้าสิบหกนะ น้อยสุดวันนี้น่าจะสองตัวนะครับนะน้อยสุดสองตัวที่ผมเห็นนะ อ่าเหยียดยืนอยู่ตรงเนี้ยน้อยสุดสองตัวเนี่ย ได้เนี่ยยืนตรงเนี้ยครับ ได้สองตัวน้อยสุดนะ ก็ เจ็ดแปดตัวเก้าตัวสิบตัวนี่คือว่าเยอะมากนะหลายคนมากนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคปะเดี๋ยวเราก็เก็บของกลับบ้านกันเลยครับ ก็เรียบร้อยนะจบไปนะครับสำหรับการมาตกกระพงบุฟเฟ่นะที่บ่อเจเจนะครับเป็นปลาตันนะครับค่าคัน หนึ่งพัน บาทนะวันนี้ผมได้เจ็ดตัวนะ ก็ขายปลาไปที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เอาปลากลับนะผมผมมาตั้งใจมาตก เลยนะไม่ได้หวังว่าจะได้เยอะได้น้อยนะครับได้เยอะก็เป็นโบนัสไปได้น้อยก็ถือว่า เอ่อมาซ้อมฝีมือนะ เพราะ ผมก็ไม่ได้ตกบุฟเฟ่เป็นประจำนะครับ นานๆจะเข้าทีหนึ่งมีโอกาสก็ได้เข้านะ ถือว่ามา หาวิชานะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านแล้วเก็บของก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โอกาสหน้าจะไปตกปลาอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย